สรุปคลิปเดียวจบเรื่องของฝีดาษลิง ตั้งแต่แรกเริ่มจนถึงวัคซีนและยารักษา มาฟังกันดูนะครับ สวัสดีครับทุกท่านเพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับ ผมนายแพทย์อดุลชัยธรรมแสงเสริฐหรือว่าหมอเกมนะก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของฝีดาษลิงนะครับนะหลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ยฝีดาษลิงมันเรื่องเก่าแล้วตั้ง 3-4 เดือนแล้วทำไมหมอเพิ่งมาพูดต้องขอบอกแบบนี้ว่าก่อนหน้านี้ฝีดาษลิงเนี่ยที่เราเอามาพูดกันหรือ หลายๆท่านหลายๆคลิปที่มาพูดกันมันเป็นข้อมูลเก่า แต่สิ่งที่หมอจะพูดเนี่ยเป็นข้อมูลใหม่ที่รวบรวมแล้วจาก paper หลายๆ paper ที่ตีพิมพ์ออกมาหลังจากที่มีคนติดเชื้อกว่า 20,000 คนณปัจจุบัน ดังนั้นฝีดาษลิงที่หมอกำลังจะพูดนี้ข้อมูลค่อนข้าง update ที่สุดมาฟังกันนะครับนะ เรามาเริ่มเรื่องในประเทศไทยกันก่อนก็อย่างที่บอกว่าก่อนหน้านี้มีชาวไนจีเรียเนี่ยติดเชื้อใช่ไหมต้องตามจับกันถึงกัมพูชานะครับนะแต่คราวนี้เราพูดถึงคนไทยกันละกัน คนไทยอายุ 47 ปีมีประวัติเพศสัมพันธ์กับชายต่างชาตินะครับนะ โดยไม่ทราบสัญชาตินะครับเริ่มมีการปวดเมื่อยตามตัวนะครับนะเมื่อ1สัปดาห์ก่อน และจากนั้นก็มีตุ่มหนองที่อวัยวะเพศ จากนั้นรักษาตุ่มหนองจนหายแล้วเริ่มมีผื่นขึ้นมาใหม่ตามแขนขาศีรษะใบหน้าและผื่นนั้นกลายเป็นตุ่มฝีหนองจึงไปโรงพยาบาลวชิระ อันนี้คือประวัติของคนไทยนะครับนะ โดยมีผู้สัมผัสร่วมบ้านประมาณสัก10 คน อันนี้คือของคนไทยนะ ตะกี้เนี้ยอย่างที่บอกว่าพอเราอ่านข้อความดังกล่าวเนี่ยเราได้คำถามอะไรบ้างหนึ่ง ฝีดาษลิงเนี่ยติดต่อกันอย่างไรนะครับนะง่ายแค่ไหนแล้วก็ใครเป็นกลุ่มเสี่ยง 2ฝีดาษลิงเนี่ยเป็นโรคทางระบบอะไรกันแน่เป็นโรคทางผิวหนังหรือโรคทางระบบสืบพันธุ์หรือเพศสัมพันธ์ ใช่ไหม 3คนที่ฉีดวัคซีนฝีดาษเมื่อ43ปีที่แล้วจะไม่ติดจริงหรือเปล่าเพราะว่าประเทศไทยบอกว่ายกเลิกการปลูกฝีเนี่ยปี 2523เมื่อกี้นี้ที่หมอบอกว่าเอ้ยชายอายุ47ปีแสดงว่าคนนี้ปลูกฝีแล้วใช่ไหมถ้าไม่ได้พลาดไปนะพ่อแม่พาไปปลูกฝีเพราะฉะนั้นชายคนนี้น่าจะปลูกฝีแล้วแต่ทำไมยังติดเห็นไหมข้อนี้ มีแง่คิดนะข้อ 4 โอกาสที่ฝีดาษลิงจะมา featuring หรือมารวมกับตัวโควิด จะเป็นไปได้ไหม มีคนถาม และข้อสุดท้ายฝีดาษลิงจะมีสิทธิ์กลายเป็นโรคประจำถิ่นหรือเปล่าโควิดก็เป็นโรคประจำถิ่นใช่ไหม แต่ฝีดาษลิงจะมีโอกาสเป็นแบบโรคอีสุกอีใสหรือเปล่า น่าสนใจน่าสนใจ คราวนี้เรามาดูก่อน อาการแสดงของคนที่เป็นฝีดาษลิง ก่อนปี 2022 นั่นคือไม่เหมือนกับตอนนี้นะ ในอดีตอาการเป็นอย่างไรตาม step เลย มีไข้ปวดเมื่อยตามตัวปวดหัว จากนั้นมีต่อมน้ำเหลืองตามตัวโต และเริ่มมีผื่นขึ้นโดยผื่นเนี่ยขึ้นที่ใบหน้าก่อนและค่อยไปตามตัวจากนั้นผื่นพัฒนากลายเป็นฝีหนองหรือตุ่มหนองนะครับนะ อันนี้คืออาการแสดง ที่เกิดขึ้นก่อนปี 2022 ณ ปัจจุบันเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างนี้แล้วอ่ะ โดยเขาบอกว่าจริงๆล่ะฝีดาษลิงมันก็ไม่ได้พบแค่ที่ลิงหรอกนะมันก็พบสัตว์ตระกูลอื่นด้วยเช่นสัตว์ฟันแทะหนูกระรอกและกระต่าย ฝีดาษลิงมี2เขาเรียกว่า2 strain ใช้2สายพันธุ์ก็แล้วกัน สายพันธุ์แรกก็คือสายพันธุ์ของ Central Africa จริงๆเนี่ย เขาขึ้นต้น ด้วย B1 จริงๆมันมาจากคองโกบาซินนะตัว B ก็คือบาซินนะครับนะเลยให้เป็น B.1 และอีกสายพันธุ์หนึ่งที่เขาพบก็คือWest Africa Strain นะครับนะแอฟริกาเขาก็ใช้เป็นตัว A แล้วก็ จุด2 จุด2ก็คือสายพันธุ์ที่2เพราะนั้น ให้ดูตรงนี้ให้ดีอันนี้ต้องจำไว้ B1 อัตราการเสียชีวิตสูงกว่า10เท่า B1 อัตราการเสียชีวิต 10% A2 อัตราการเสียชีวิตประมาณ 1-3% เพราะเดี๋ยวตอนท้าย มาต้องมาดูว่าเราจะ ป้องกันตัวเองหรือมันมีความอันตรายมากน้อยแค่ไหนในประเทศเรา คราวนี้จะเล่าประวัติ เขาบอกว่า ฝีดาษลิงเนี่ย ค้นพบครั้งแรกในปี 1958 โดยค้นพบในห้องทดลองของประเทศไหนรู้ป่ะ ประเทศเดนมาร์กโคเปนเฮเกน เรื่องราวมันมีอยู่ว่าก็คือว่า นักวิจัยนะนักทดลองของประเทศเดนมาร์กเนี่ยเขาก็สั่ง สั่งลิงมาจากแอฟริกันนะเอามาทำการทดลองปรากฏว่าตรวจไปตรวจมาเห็นลิงมันมีจุด ฝีหนองตามตัวก็เลยมาเพาะเชื้อ เขาก็เลยบอกว่าเอ้ยอย่างนี้มันก็เป็นฝีดาษลิงก็เลยตั้งชื่อว่า monkeypox เกิดขึ้น ดังนั้น monkeypox พบครั้งแรกที่ประเทศเดนมาร์กกรุงโคเปนเฮเกนในห้องวิจัยนะครับนะ จากนั้นอย่างที่บอกก็คือว่า ในปี 1970 เนี่ย พบครั้งแรกในคน พบครั้งแรกในคน เป็นคนอายุเท่าไหร่รู้ป่ะเป็นเด็กน้อยอายุ9เดือนเอง โดยถ้ามุติเราเห็นในภาพเราจะเห็นเป็นภาพเด็กแล้วก็มี จุดฝีหนองเหมือนของไข้ทรพิษขึ้นตามตัวไปหมดนะ ดังนั้นน่ะนั่นคือ พบในเด็กอายุ9เดือนโดยสัมผัสจากสัตว์ เพราะว่าแอฟริกันเนาะเขา แอฟริกันเขาก็อยู่ในป่านะก็ ค้นพบครั้งแรกว่ามันสามารถ ติดเชื้อจากสัตว์ไปสู่คนได้ อย่าลืมนะอันนี้จากสัตว์ไปสู่คนครั้งแรกปี 1970 นะครับนะจากนั้นเราก็จะพบว่ามันมีการระบาดเฉพาะในประเทศแอฟริกากลุ่มประเทศแอฟริกา ฝรั่งเขาก็ไม่ค่อยสนใจบอกว่ามันเป็นโรคประจำถิ่นของแอฟริกาแหละไม่ได้ออกมานอกอเมริกาหรอก จนเมื่อปี 2003 มีเด็ก อเมริกันอายุ9ขวบ ป่วยเป็นฝีดาษลิงขึ้นมา คราวนี้ก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ละอเมริกันชนติดใช่ไหมเกิดปัญหา สืบไปสืบมาแม่ของเด็กอายุ9ขวบให้ประวัติว่า ลูกเนี่ยไปซื้อที่บ้านนะไปซื้อกระรอกเขาบอกว่า สายพันธุ์มันชื่อ Piggy Dog มันเป็นกระรอกเหมือนใน Chipmunk อ่ะในดิสนีย์ในการ์ตูนดิสนีย์หน้าตาแบบนั้นเลยนะเป็นกระรอกตัวใหญ่ ปรากฏว่าเด็กโดนกระรอกกัด แล้วหลังจากนั้นก็มีไข้มีต่อมน้ำเหลืองโตและมีผื่นขึ้นบริเวณใบหน้า และตามตัวจากนั้นผื่นกลายเป็นฝีหนอง อันนี้อย่างที่บอกว่าเป็นการติดเชื้อนอกแอฟริกัน ครั้งแรกแล้วเกิดอะไรขึ้นพอ เขาเรียกว่า CDC ตรวจสอบไปปรากฏว่ามีคนติดเชื้ออยู่47คนในอเมริกัน และพบว่ามีส่วนสัมพันธ์กับตัวไอ chipmunk เนี่ยตัวกระรอกเนี่ยก็เลยจัดการ เขาเรียกไงก็เอาไปทำลายและห้ามการนำเข้าจาก แอฟริกันหมดเลยดังนั้นตอนนี้เรารู้แล้วว่าเฮ้ยฝีดาษลิงไม่ได้พบที่ลิงอย่างเดียวพบที่สัตว์อื่นก็ด้วยนะอย่างเช่นกระรอกสัตว์ฟันแทะนะครับนะอ่ะคราวนี้ เกิดอะไรขึ้น เมื่อปี 2021 July 15 จริงๆในช่วงโควิดนะเขาบอกว่าคนอเมริกันไปเที่ยวไนจีเรีย และกลับมาเนี่ยปรากฏว่าเป็น เขาเรียกไงเป็นฝีดาษลิง และมีกลุ่มสัมผัสเสี่ยงเนี่ยประมาณสัก40กว่าคนนะครับนะแต่ไม่พบว่ากลุ่มสัมผัสเสี่ยงเนี่ย40กว่าคนเนี่ยติดเชื้อดังนั้นก็แค่ติดเชื้อแค่คนเดียวก็ยังไม่มีอะไรที่ต้องกลัวนะครับนะอย่างไรก็ตามฝีดาษลิงเนี่ยก็ระบาดในแอฟริกันตั้งแต่ปี 2000 จนถึง 2019 ปีละพันคนอยู่ตลอด ปีละเป็นพันคน ตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีความเขาเรียกว่า วิจัยหรือทำ paper หรือหาข้อมูลว่ามันสามารถติดเชื้อคนสู่คนได้ เข้าใจไหมเขาก็จะคิดว่ามันติดจากสัตว์สู่คนได้สัตว์สู่สัตว์ได้ คราวนี้แหละ ตอน เมษเดือนพฤษภาคม ปีนี้พฤษภาคม 2022 ค้นพบว่า มีการระบาดของฝีดาษลิงจากงานคล้ายๆ งานปาร์ตี้เขาบอกว่า dance party ในสเปนนะครับนะในเยอรมันในเบลเยียม เลยทำให้มีการเกิดการระบาดของฝีดาษลิงเนี่ย ที่ยุโรปเป็นครั้งแรก นะฝีดาษลิงยังไม่เคยระบาดที่ยุโรปใช่ไหมมาระบาดที่ยุโรปครั้งแรก คราวนี้ เขาถึงได้ค้นพบว่ามั่นใจแล้วว่า มันมีการระบาดจาก คนสู่คนได้ นะ และจากวันนั้นก็คือเมื่อ3เดือนที่แล้วจนถึงวันนี้ มีคนติดเชื้อ ฝีดาษลิงแล้วกว่า 20,000 คน แป๊บเดียวเลยนะอย่างที่บอกในแอฟริกาเนี่ย มีการติดเชื้อปีละพันปีละพันปีละพัน ในรอบ 10-20 ปีเนี่ยปีละพันคน แต่ในช่วง3เดือนเนี่ย ติด 20,000 คน WHO ก็เลยแบบกังวลแล้วไงว่ามันจะระบาดหนักนึกออกไหมเพราะแค่3เดือน 20,000 แล้ว คราวนี้ด้วยความที่ว่ามันระบาดในยุโรปก็มีการศึกษาวิจัยละฝรั่งก็เขาเรียกว่าไงฝรั่งเขากลัวแล้วไง <laughs> นึกออกไหมตอนแรกเป็นของแอฟริกันจริงๆเนี่ยมันจะมีเรื่องแบบ ชวนขำนิดนึงนะก็คือ นักวิจัยแอฟริกันเขาบอกว่าเฮ้ย คุณจะมาบอกว่ามันเกิดจากแอฟริกันได้ไงในเมื่อมันค้นพบที่โคเปนเฮเกนยุโรป <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เถียงว่ามันไม่ใช่เกิดจากของเขาอะนะแต่มันก็เป็นเรื่องอะไรที่ เถียงกันไปเถียงกันมาอ่ะคราวนี้เรามาพูดกันว่า ที่ประเทศอังกฤษเขาเอาคนที่ติดเชื้อนะครับนะ มาดู sign and symptom ก็คือมาดูอาการและอาการแสดง ปรากฏว่ามันแตกต่างจาก อาการที่พบ นะอาการที่พบเดิมเนี่ยก่อนปี 2000 ก็คืออย่างที่บอกว่า มีไข้นะ step ที่ 1 ปวดเมื่อยตามตัวนะครับนะนี่ดูนี้ มีไข้ปวดเมื่อยตามตัวปวดหัว มีต่อมน้ำเหลืองโต และมีผื่นเริ่มต้นที่หน้าลามไปที่ตัว จากนั้นผื่นนั้นกลายเป็นฝีหนอง แต่คราวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยมันมีการเปลี่ยนแปลง เกิดอะไรขึ้นหนึ่งก็คือ คนไข้อาจจะเริ่มด้วยอาการไข้และมีต่อมน้ำเหลืองโตนะ และที่สำคัญก็คือว่าไอ้ผื่นตามตัวเนี่ยมันขึ้นมาตอนหลัง หลังจากที่มีตุ่มหนองที่บริเวณอวัยวะเพศ หรือรูทวารก่อน และถ้า อวัยวะเพศและรูทวาร หายแล้ว ผื่นค่อยขึ้นตามตัว step มันไม่เหมือนกันแล้วใช่ไหม มันมี อวัยวะเพศนะและ รูทวารมาเกี่ยวข้องมาคั่นกลางก่อนที่จะไปขึ้นตามตัว ซึ่งแตกต่างจาก สายพันธุ์เดิมไม่ใช่คำพูดสายพันธุ์เดิมไม่ได้ซึ่งแตกต่างจาก อาการเดิมๆของคนไข้ที่จะไปขึ้นตามฝ่ามือบ้างตามแขนตามขาบ้างแต่ไม่ขึ้นตรงบริเวณอวัยวะเพศและรูทวาร นักวิจัยของโปรตุเกสเขาพบว่าอะไร เขาพบว่าตั้งแต่ปี 2018 ก็คือ 4 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เฮ้ย ไอตัว monkeypox เนี่ยมันสามารถมัน mutation ได้ มันมีการเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมของมัน นะ mutant นะครับนะ อย่างน้อยประมาณ 50 ครั้ง ในช่วง 4 ปี แต่จริงๆเราเรียนรู้กันมาว่า monkeypox เนี่ย มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงสายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วแล้วมันเกิดอะไรขึ้น อย่างไรก็ตาม หลังจากที่ paper 2 paper นี้ตีพิมพ์ปุ๊บ WHO ประกาศเลยว่า กลุ่มชายรักชาย แล้วก็กลุ่มที่ ได้รักได้ทั้งชายและหญิงเนี่ยให้ limit sexual partner ก็คือหมายความว่าเอ้ย ดูมีอะไรกับคู่ครองของตัวเองเท่านั้น อย่าไปมีคู่ครองไม่อย่าไปมีอะไรกับคนอื่นที่ไม่ใช่คู่ครองตัวเองนะ โดยเขาค้นพบว่า คนที่ติดเชื้อ 20,000 กว่าคนเนี่ย 99% เป็นผู้ชาย และ 95% นั้นเป็นชายรักชาย men have sex with men บางทีก็ใช้คำย่อ MSM นะ ก็เลยกลายเป็นว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มหลักและในการที่จะติดเชื้อ นะ คราวนี้พออ่านมาฟังมาแบบนี้อาจจะคิดว่า ติดเชื้อแบบนี้มันเป็นโรค เขาเรียกไงล่ะ เป็นโรคทางเพศสัมพันธ์หรือเปล่าถ้าเราไม่ได้มีเพศสัมพันธ์เราก็ไม่ต้องกลัวติด มาฟังกันดู อันนี้ตีพิมพ์ล่าสุดเลยจาก CDC นะ ถ้าดูตรงหัวมุมก็คือเขียนว่า update July 29 2022 วันนี้วันที่ 2 สิงหาก็คือเมื่อ 4 วันก่อนนะครับนะ เขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่า ฝีดาษลิงเนี่ย สามารถติดต่อในกรณีที่ close contact skin to skin นะ skin to skin นั่นหมายความว่า มันสามารถติดได้แม้คุณไม่มีแผลนะ เข้าใจไหมแต่ว่าคุณไปสัมผัส น้ำเหลืองที่แตกหรืออะไรเงี้ยคล้ายๆกับอะไรหมอถึงได้ฟังแล้วมันเหมือนเอ๊ะคล้ายๆกับอีสุกอีใสหรือเปล่า เข้าใจนะอันนี้เรื่องหนึ่ง skin to skin contact นะครับ หรือ direct contact อย่างที่บอกว่า direct contact ไปโดนตุ่มฝีหนองบริเวณผิวหนัง ของผู้ป่วย นะ หรือใช้คำว่า touch object touch object โดยเฉพาะพวกที่เป็น ผ้านะครับนะเสื้อผ้าหรือผ้าปูที่นอนเตียงนอนเตียงเดียวกันหรือใช้ผ้าขนหนูเดียวกัน ก็มีโอกาสติดได้ ไงเพราะนั้นมันมาแนวของแบบอีสุกอีใสนะถ้าฟังดูดีๆ และสามารถติดได้ในเรื่องของrespiratory secretion คือ เหมือนกับว่าถ้ามีการไอจาม น้ำลายกระเด็นอย่างเงี้ย แล้วเราสัมผัสหรือเข้าตาเอ้ยเขาเรียกไงเข้าปากเข้าอะไรเราก็สามารถติดได้แต่พูดกันตรงๆนะไอ้ respiratory secretion เนี่ยหมอยังมองว่าโอกาสเนี่ยมันยังค่อนข้างน้อย นะไม่เหมือนโควิด respiratory secretion กับ airborne คนละเรื่องเลยนะอ่ะ คราวนี้หลังจากที่ paper นั้นตีพิมพ์นะ paper ที่เกี่ยวว่าเอ้ย คนกลุ่มที่ติดเนี่ยติดแล้วก็มี lesion ตรงบริเวณอวัยวะเพศและรูทวารนะ เขาก็บอกว่าการติดเนี่ยมันอาจจะเกิดจาก intimate contact คือใกล้ชิดกันมากๆนะใช้คำว่า intimate contact มันยิ่งกว่า close contact เองนะก็คือมีการ จูบมีการหอมแก้มนะ face to face contact มีการกอดนะครับนะ oral anal vaginal sex คือมี เพศสัมพันธ์นะไม่ว่าจะการใช้ปากใช้ก้น หรือทางช่องทางช่องคลอดตามปกตินะครับนะ เพราะนั้นอย่างที่บอกว่า มันก็ติดอย่างที่บอกว่ามันก็ติดง่ายเหมือนกันนะ <laughs> ถ้าสมมติว่าเราอยู่เขาเรียกไงใช้ของใช้ร่วมกันโดยเฉพาะส่วนที่เป็นผ้า อย่างไรก็ตามเขาบอกว่าเขาพบเชื้อไอ้ตัว monkeypox เนี่ยฝีดาษลิงเนี่ยในสารคัดหลั่งในสเปิร์ม นะในน้ำอสุจิละแต่ เขายังคล้ายๆว่ายัง research อยู่ว่ามันสามารถทำให้ติดได้ไหมในใจเราคิดว่าโอกาสติดมันก็มีนะเพราะขนาดว่า ถ้าสมมติแม่ตั้งครรภ์ลูกในครรภ์ยังติด เข้าใจนะ โอกาสที่ฝีดาษลิงจะกลายพันธุ์และมา featuring กับโควิดที่อยู่เนี่ยได้ไหม โอกาสน้อยมาก เพราะเขาบอกว่า monkeypox เนี่ยฝีดาษลิงเนี่ยมันเป็น DNA ไวรัส มันไม่เหมือนโคโรนาไวรัสโคโรนาไวรัสมันเป็น RNA ไวรัส ใช้คำพูดว่ามันเหมือนกับสัตว์คนละสปีชีส์ก็แล้วกันนะมันไม่สามารถมารวมกันได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกลัวว่าเฮ้ยมันจะมารวมกันแล้วเกิดเป็นโรคร้ายแรงนะครับแต่ในตัวของมันเองอย่างที่บอกว่าจริงๆเนี่ยอย่างที่บอกว่า DNA ไวรัสอ่ะมันค่อนข้าง stable มันไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงตัวอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามอย่างที่บอกว่านักวิทยาศาสตร์โปรตุเกสค้นพบว่ามันมีการ mutation เนี่ยกว่า 12-50 ครั้งในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมานะครับนะ ฝีดาษลิงมีสิทธิ์ที่จะกลายเป็นโรคประจำถิ่นแบบอีสุกอีใสไหม มารู้ก่อนฝีดาษลิงเนี่ยมีเป็น DNA ไวรัสไม่ค่อยกลายพันธุ์ ตอนนี้มีวัคซีนแล้ววัคซีนเนี่ยอ่านว่าอะไรนะไจนอสนะ มีที่เฉพาะอเมริกันเท่านั้น <laughs> อเมริกันชน มีทุกอย่างนะครับนะตอนนี้ก็เลยกันว่าที่สหรัฐเนี่ยเขาระบาดหนักที่นิวยอร์ก เขาก็เลยตั้งศูนย์ฉีดวัคซีนเห็นไหมคนเข้าแถวเนี่ยฉีดกันเยอะเลยที่บรุกลินนะครับนะ ต่อคิวฉีดไวรัสนะ ตอนนี้ก็ต้องเร่งผลิตเพราะว่าคนอื่นก็ต้องการด้วย นอกจากนี้เนี่ยมันก็ยังมียารักษาอ่ะคราวนี้พูดถึงเรื่องของวัคซีน เมื่อก่อนอีสุกอีใสไม่มีวัคซีน เด็กติดกันเต็มเลยหมอก็เคยเป็นทุกคนเคย รุ่นเราเนี่ยนะรุ่นที่ฟังอยู่เนี่ยประมาณสัก40ขึ้นไปเนี่ยส่วนใหญ่เป็นอีสุกอีใสกันมาแล้วทุกคนแหละเห็นไหมมันติดกันขนาดนั้นอ่ะแต่รุ่นลูกเรา มีวัคซีนอีสุกอีใสแล้วส่วนใหญ่พ่อแม่ก็ให้ฉีดพอรุ่นลูกเราก็ปรากฏว่าเอ้ยอีสุกอีใสมันหายไป เห็นไหมเพราะฉะนั้นหมอมองว่าถ้าสมมุติมันมีการฉีดวัคซีนเกิดขึ้นนะโดยเฉพาะวัคซีนป้องกันฝีดาษลิง มันก็จะไม่กลายเป็นเชื้อโรคประจำถิ่นมันก็แทบจะหายไปเหมือนกับที่โรคฝีดาษในอดีตเคยหายมาแล้วนะครับนะ อีกอย่างหนึ่งมันมียารักษาคืออย่างที่บอกว่าฝีดาษลิงเนี่ยมันเป็นโรคที่ไม่ได้พบใหม่มันเป็นโรคนานมาแล้วเขาก็มีการพัฒนายาอะไรมาตลอดเพราะฉะนั้นคนป่วยสามารถกินยารักษาได้ นะครับ ยาชื่อโทโควิลิแมบนะครับหรือว่า TPOXX นะครับเป็นยารักษา ฝีดาษลิงแต่ไม่ได้มีขายตามร้านขายยานะ ประเทศเขาก็เหมือนประเทศเราเลย ยาพวกยาต้านไวรัสโควิดเนี่ย ต้องสั่งจากเขาเรียกไงอ่ะ government เนี่ยสามารถออกคำสั่งซื้อหรืออะไรไม่ได้ซื้อได้หรือไม่ได้ ไม่สามารถเดินไปซื้อตามร้านขายยาได้ government ควบคุมนะครับนะ คราวนี้คนที่ปลูกฝีดาษลิงเมื่อ 43 ปีก่อน จะไม่ติดจริงหรือเปล่า พอฟังมาถึงตรงนี้อย่างที่บอกว่าฝีดาษลิงมันก็มีการวิวัฒนาการของมันมีการเปลี่ยนแปลงมีการ mutation ใช่ไหม เคสเนี้ยคนไทยอายุ 47 ปีเนี่ย น่าจะปลูกฝีมาแล้วฝีดาษคนเนี่ยแต่ปรากฏว่ายังติด นั้นแสดงว่าอย่างที่บอก 85% เคยฉีด อาจจะไม่ติดแต่อีก 15% เนี่ยอาจจะติดได้ อีก 15% ที่ติดโดยมีสาเหตุที่อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ภูมิคุ้มกันตัวเองลดลงอาจจะป่วยด้วยโรคอื่นอยู่หรือเปล่าและทำให้ภูมิคุ้มกันของตัวเองลดลงนะครับนะ คราวนี้ มาดูตรงนี้เขาบอกว่าชาวไนจีเรียเนี่ยสัมผัสผู้คนในสถานบันเทิงกว่า50คนแต่ไม่ติด เห็นป่ะ แสดงว่ามันก็ไม่ได้ติดง่าย ต้อง close contact จริงๆและ ต้อง contact ในระยะที่มันเป็นฝีหนองแตกอะนึกออกไหม แบบนั้นนะ คราวนี้ของคนไทย ดูก่อน เขาบอกว่าสายพันธุ์ของชาวไนจีเรียพบว่าเป็น Western American A2 จำได้ไหม A2 เนี่ยโอกาส เสียชีวิต 1% ใช่ไหม A2 เนี่ย น้อย โอกาสเสียชีวิตน้อยกว่านะครับนะดูจากภาพนี้นะเนี่ย ย้อนไกลเลยนะ A2 เสียชีวิต 1% แต่ B1 เนี่ย death rate เนี่ย 10% นะ คราวนี้ปรากฏว่าของคนไทยที่อายุ 47 เนี่ย ติดเชื้อจากชาวต่างชาติไม่ทราบว่าเป็นชาติอะไร เขาบอกว่าติดเชื้อสายพันธุ์ West African B1 อันนี้งงเลยนะ <laughs> คือจริงๆเนี่ยมันต้องใช้คำว่า Central African นะ B1 คราวนี้พอเป็น West เหมือนกันเนี่ยหมอเลยงงว่าเอ้ย มัน เป็นเชื้อไหนกันแน่ถ้ามันเป็นคนละเชื้อสายพันธุ์เราต้องระวังนะเพราะ B1 เนี่ยโอกาสติดเชื้อ และเสียชีวิตเนี่ยสูงนะ 10% มีผู้สัมผัสร่วมบ้าน 17 คนณตอนนี้จากวันที่ 26 เนี่ย จนถึงปัจจุบันเนี่ย ยังไม่พบว่าคนร่วมบ้าน ของคนไทยคนนี้ มีการติดเชื้อหรือเปล่านะครับนะ เพราะนั้น ตรงนี้อย่างที่บอกว่าเรื่อง A2 หรือ B1 เนี่ยมันก็กลายเป็นเรื่องสำคัญว่า คนนี้เนี่ยคนไทยติดเชื้ออะไรกันแน่ถ้าเป็น B1 ต้องน่าเป็นห่วง นึกออกไหมครับหมอเลยไป search อันนี้เนี่ยไป search ในเว็บไซต์นะของกรมควบคุมโรค เพื่อจะได้ดูว่าตกลงว่ามันเป็นเชื้ออะไรมันก็ยังเขียนเหมือนกันนะ West African A2 แล้วก็ใช้คำพูดว่า West African B1 จริงๆถ้ามันมีตรงไหนผิดมันก็อาจจะผิดตรง West กับ Central นี่แหละ แต่ถ้ามันเป็นคนละเชื้อเราก็ต้องระมัดระวัง นะครับนะ ก็ คราวนี้ถ้าถามว่าเราควรจะ ทำอย่างไร จริงๆเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยเราเป็นคล้ายๆว่าการวางแผนแบบตั้งรับคือคนป่วยเนี่ยมาหาที่โรงพยาบาลใช่ไหมแต่ พอเราประกาศไปว่าเฮ้ยโรคนี้มันรักษาหายหรือบางทีมันก็หายได้เอง คราวนี้คนที่เป็นเนี่ยเขาก็อายนะเขาก็ไม่อยากที่จะมาโรงพยาบาลนึกออกไหม ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติอ่ะเขาอาจจะอย่างเคสนี้ก็ได้อย่างเหมือนเคส47 ปีเนี่ยก็ไปรักษาตัวเองก่อนเป็นอาทิตย์อ่ะจนมันขึ้นทั้งตัวเลยไปโรงพยาบาล หมอมองอย่างนี้นะว่า ถ้าสมมุติว่าสาธารณสุขเนี่ย จะทำเชิงรุกคือไปตรวจตามสถานบันเทิง คือไปสถานบันเทิงหรือไปตามร้านนวดร้านสปาอะไรเงี้ย เราอาจจะ ได้ เคสมากขึ้น ซึ่งอย่างที่บอกว่าก็ไม่มีอะไรก็เอามารักษา หรือป้องกันไม่ให้มีการลุกลามต่อไปนะครับนะสาระความรู้ดีๆจากเพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ